สวัสดีครับพบกับผมรันจาก Guild TrustYou อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มาดูของที่เขาแจกให้เรานะครับ ถามว่าของที่เขาแจกมันคือของอะไรก็คือ ของที่เราได้มาจาก การเก็บเลเวล ตัวละคร ให้ได้ 90จำนวน 5 ตัวขึ้นไปนะ เขาจะแจกชุดบันนี่มาแล้วก็พวกของต่างๆนะผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วว่า ไอ้ที่เขาแจกมาก่อนนะเนี้ยเขาแจกอะไรมาบ้างนะแต่ว่า ที่เรารู้เลยก็คือ เราได้กาชาฟรีนะจำนวน เนี่ย14 กล่อง นะครับ ค่อนข้างเยอะเลย ก็เดี๋ยวจะมาเปิดกาชากันเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวก่อนอื่นขอพูดถึงชุดบันนี่แป๊บนึงนะครับ ก็ ชุดบันนี่นะครับจะมีผลเซตทั้งหมด7ชิ้นโบนัสเซตเนี่ยแต่ว่าที่เขาแจกให้เราเนี่ยมันแค่5ชิ้นนะที่เหลือเราก็ต้องไปหาใส่เอาเองนะ ก็ เดี๋ยวดูผลเซตกันดีกว่านะ ก็นะครับเนี่ย3ชิ้นก็ได้เป็น Max HP Max HP 4% Max HP Max MP 4% แล้วก็ เมื่อครบ5ชิ้นเนี่ยก็จะได้เป็น P Attack กับ M Attack อีก 4% นะก็เท่าๆกับชุด Argenta เลยปะ ใช่แล้วเท่ากันเลยนะแต่ชุด Argenta นี่จะ ค่อนข้างสเตย์ดีกว่านะ โอเคก็เอาเป็นว่าจบการบรรยายชุด บันนี่นะที่เขาแจกให้เรานะ แล้วก็ ผมดันรีบแลกไปก่อนนะเลยไม่ได้เอามาให้ดูนะไอชุดบันนี่เนี่ยเขาจะแจกมาเป็นบัตรนะฮะเหมือนบัตรเหมือนพวกบัตรลดราคาเนี่ยแจกมาแล้วก็มากด ทีนี้ก็เข้าไปที่ cash shop นะ แล้วมันจะอยู่ตรงท้ายๆ นะแต่ว่าผมแลกไปแล้วมันก็ไม่มีให้แล้วนะ โอ้ชุดนี้ นะมันก็จะมีเป็นราคาศูนย์ cash นั่นเองนะเป็นบัตร ซื้อชุด Bunny Girl ไม่ใช่ Bunny Girl <laughs> เป็นชุดบันนี่ศูนย์ cash นะ นั้นชุดบันนี่ปล่อยมันไปนะเรามา เปิดกาชาดีกว่าเริ่มแต่กล่องแรกเลย ต้องบอกว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับกาชานะเปิดไปก็คงยาทั้งนั้นสแตม กำลังขาดแคลนเลยนะ กล่องต่อไปฮะ ปีกขาว นี่โผล่มาแล้วนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขาประจำนะเรียกว่าขาประจำ นี่มาอีกแล้วนะขาประจำเบอร์2นะครับ <laughs> เมื่อมันมาแล้วมันก็จะมาอีกรัวๆ นี่ไงผมพูดไปแล้วไม่มีผิดนะ เดี๋ยวมันก็มาอีกนะ ในกล่องเนี่ย ซึ่งอุดมนี่แย่กว่ายาอีกนะ God's Death เนี่ย ได้สแตมป์ก็ยังดีครับ <laughs> นี่ โอ้โหขอ500ก็ไม่ได้นะให้สัก ให้สักแบบ เหมือนใช้งานไม่ได้อะ50ได้แค่นิดเดียวเองนะ ช่างมันปะไรนะผมก็ไม่ได้แคร์อะไรจากกาชาอยู่แล้วนะ <coughs> นี่ยานะ โอ้ก็ยังดีได้500นะ มาถึง3กล่องสุดท้ายนะ มาแล้วยาอีกแล้วนะ2กล่องสุดท้ายก็ยาชัวร์ๆนะ ได้สร้อย กล่องสุดท้าย ให้เดาว่าคืออะไร ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเดาแน่นอนยานะ ก็คงยาแหละมาเปิดกันเลยดีกว่า นะ เอา ไม่ใช่ยานะแต่เป็น เจลลี่นะ เอาไว้กันแหกได้นะ <laughs> แล้วก็ ขอบคุณกิจกรรมดีๆนะครับที่แจกให้นะแล้วก็ <laughs> ขอประชดประชันนิดนึงนะ แจกอย่างนี้ แจกมาผมก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะ <laughs> เราเล่นนะเราเล่นนะ แต่ว่าคือตัวหลักผมไม่ได้หวังของแคสอยู่แล้วนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่า ผมไม่สนละเรื่องที่ว่าจะตีแรงไม่แรงนะเพราะ ผมเน้นไปแบบปาร์ตี้กันเลยไม่ค่อยห่วงเรื่อง damage ตัวเองเท่าไหร่นะสแตมป์ก่อนหน้านี้ก็มีเยอะเลย แต่ว่าช่วงหาเงินก่อนหน้านี้ก็ คือมีพันกว่าอันนะสแตมป์ก่อนหน้านี้ที่เคยซื้อกาชาจากพ่อค้ามา ปัจจุบันก็เหลืออยู่แค่เนี้ย เรียกว่าไม่มีเลยจะดีกว่านะ การแหกก็เอาไปตีของแดงหมดแล้วแถมตีได้เต็มที่ก็ตีติด10เนี่ยแล้วก็ไม่ขึ้นอีกเลยนะ พอนะ โอเคครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วก็ <laughs> ไอ้ God Death เนี่ยจะ <laughs> คือถ้าเอา God Death มาเอายาวให้ผมดีกว่านะ God Death นี่เต็มคลังเลยนะ แล้วก็เขาแจกกระเป๋ากับคลังให้ด้วยนะรู้สึกว่าจะแจกมา10ช่องนะเป็น กระเป๋า10ช่องแล้วก็ ของในคลังในอีก10ช่องนะ ก็โอเคถือว่าใช้ได้อยู่ นะ ไอใบ re skill กับใบ re class เนี่ยมันอยู่ได้2 เดือนนะ ใครที่ ยังไม่ซีเรียสเนี่ย หรือยังไม่รีบที่จะรีก็ยังไม่ต้องรีก็ได้นะครับ ทำใจไปก่อน ส่วน ผมชอบที่สุดก็นี่แหละ ที่เขาแจกเรามาก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เราเปิด พวกกล่องพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วได้บัตรใบ re skill มาเนี่ยมันอยู่ได้ ถึง2 เดือนเลยนะนับตั้งแต่วันนั้นที่เปิดกัน ถ้านับจากตอนนี้ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วนะ ผมว่ามันโอเคมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา พูดถึง เลเวลกันสักหน่อยดีกว่า เกี่ยวกับ skill level นะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับ skill level ทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่ว่างแล้ว เดี๋ยว จะเข้าไปทำงานต่อแล้ว นะช่วงนี้เป็นช่วงพักนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ย